เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับ ทีนี้ผมก็มาชี้เป้าบ้านสวยๆทำเลดีท่านผู้ชมไม่ได้ซื้อเลือกอยู่ครับทำเลสวยเลย ติดถนนสองด้านแล้วก็ติดน้ำด้วยนะครับ ติดแม่น้ำลี้ เอกสารสิทธิ์โฉนดนะครับโฉนดคุดแดงถูกต้องครบถ้วนปลอดภัย พื้นที่ หนึ่งร้อยแปดสิบแปด ตารางวา มีบ้านแล้วก็มีพื้นที่เหลือไว้ปลูกต้นไม้ผลไม้ทานกันได้อีก ขายกันราคาไม่แพงด้วยนะครับ สองแสนเก้าหมื่น บาทเท่านั้นครับ เหมาะรีโนเวทอยู่อาศัยน้ำไฟพร้อมติดถนนสองด้าน มีเพื่อนบ้านครับในหมู่บ้านเล็กๆ อันเงียบสงบ ตัวบ้านมีหนึ่งห้องนอน หนึ่งห้องน้ำ แล้วก็มีศาลาเล็กๆด้วยข้างหลังนะครับ ศาลาเล็กๆ ด้านหลังติดแม่น้ำลี้ครับ มีเพื่อนบ้านบรรยากาศดีเงียบสงบ ห่างจากถนนสี่เลนเข้ามาแค่สองกิโลเมตรเท่านั้นเอง ใกล้ตัวอำเภอ สองกิโล ใกล้ที่ว่าการอำเภอ มีพิกัด จี พี เอส ให้ด้วยครับ อยู่ใต้คลิปเรียบร้อย สามารถเปิดเข้าไปดูตำแหน่งทำเลระยะทางที่แน่นอนก่อนได้ ถ้าชอบก็ฝากกดติดตามกดถูกใจไว้ให้ด้วยนะครับ มาชี้เป้าบ้านทำเลดีให้เลือกซื้อประจำได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆครับ ทำเลดีราคาถูกอย่างหลังนี้ครับ สองแสนเก้าหมื่น บาท ห่างตัวอำเภอแค่ สองกิโล อยู่ลำพูนครับ ติดแม่น้ำลี้จังหวัดลำพูน สนใจติดต่อเจ้าของได้เบอร์โทรใต้คลิปเรียบร้อย ถ้าหาไม่เจอกดที่คำว่าเพิ่มเติมได้เลย สำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อนครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า ฝากกดถูกใจให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ